สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมรื้อเปิดกรุนะครับลังที่มีเหรียญนะครับ ก็รื้อมาดูคร่าวๆนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในหลายๆลังที่ผมมีนะครับ อันนี้นะครับ กองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเล่นๆนะครับ ว่ามีเหรียญวาระอะไรบ้างนะครับ จะมีตัวที่มีราคาสูงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่นะครับ อันนี้ดูกันเพลินๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่ผมเก็บไว้นะครับ สะสมไว้นะครับ อันนี้20 บาทนะครับ เหรียญเยอะมากนะครับในประเทศเรานะครับ เป็น อะไรที่แบบ น่าสนใจนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญร.5 150 ปี วันพระราชสมภพนะครับ20 บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญมันเยอะนะครับ ขอไปเร็วๆนะครับ ก็เหมือนกับว่า รีวิวให้ดูนะครับ อันไหนที่ผม ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาเก็บใส่ลังเหมือนเดิมนะครับ เก็บเข้ากรุเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ก็อันนี้มาไหนๆก็รื้อดูแล้วก็มา ทำคลิปดีกว่า จะได้เป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จะได้รู้กันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น20 บาทเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคลิปนี้ นี่นะครับ กระทรวงการต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่เก็บนะครับ อันนี้ก็ดูไปแล้ว ดูไปแล้วดูไปแล้ว นะครับ อันนี้เรื่องราคาผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยรู้นะครับ ผมจะไปเน้นพวกเหรียญ หมุนเวียนซะมากกว่านะครับ ที่รับซื้ออันนี้20 บาทปีกาญจนานะครับ อันไหนดูแล้วก็เก็บนะครับ ดูแล้วนะครับ เก็บเข้ากรุเหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้อีก นี่ครับไม่ผ่านใช้หมดเลยนะครับ อันนี้เหรียญ20 บาทนะครับ วาระนี้จะมีทั้งเหรียญ10 บาท20 บาท แล้วก็50 บาทนะครับ เฉลิมพระเกียรติ ในการ พัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเหรียญ10 บาท2สีก็มีเหรียญนิกเกิล20 บาท แล้วก็นิกเกิล50 บาทนะครับ ตัวนี้ อันนี้อะไร ตาสิงห์อันนี้น่าจะเป็น นี่นะครับกลาโหม20 บาทกระทรวงกลาโหมนะครับ สมเด็จย่า10 บาทนะครับ พระชนมายุ90 พรรษา นะครับ จะมีรู้สึกว่าจะมีตัวที่ราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ราคาสูงแต่ก็สูงไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ฐานผ่านศึกนะครับผมขอไม่แกะนะครับให้ดูเฉยๆ20 บาท นะครับ ก็มีเนี่ยครับที่ผมเคยบอกว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้ นี่นะครับอ๋อกระทรวงการคลังนะครับ นี่นะครับตอนคลิปก่อนผมบอกว่าเป็นกรมบัญชีกลางนะครับ ก็มีเวลาก็มาค่อยมาดูก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ดูเพลินๆนะครับวันหยุด นี่นะครับ เหรียญ เยอะมากนะครับของเรานะครับกรมธนารักษ์ทำเหรียญมา ก็ให้เราได้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับก็หาเก็บกันนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ บ่งบอกเรื่องราวของชาติเราได้นะครับทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็แบบ อะไรอ่ะ วันสำคัญต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้60 ปีรัฐสภาไทยส่วนใหญ่ลังนี้จะเป็นนิกเกิล10 บาทนะครับ นี่อันนี้ก็มี ใช่นี่ตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เนี่ยครับ เยอะเลยนะครับเหรียญ อันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับก็ ชมกันเพลินๆนะครับ นี่นะครับ พระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญพวกนี้จะราคาไม่สูงนะครับเพื่อนๆจะมีบางวาระนะครับที่จะราคาสูงเหมือนเหรียญ20 บาทที่ราคาสูงก็จะเป็นเหรียญ3รอบนะครับที่ราคาสูงอยู่ เอ้ยไม่ใช่เหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทถ้าราคาสูงก็จะมีรู้สึกต้นไม้อะครับต้นไม้จะราคาสูงอยู่ นะครับ แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าราคา สูงเหมือนกันนะครับราคาใช้ได้เหมือนกันวาระนี้ผมเห็นผ่านๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็มีเหรียญ5 บาทอยู่1ถุงเหมือนกัน วาระนี้นะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา5 รอบ นะครับสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ นะครับ สนุกครับเพื่อนๆมันข้อมูลให้เราหาเยอะเหรียญ ผมนี่ก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็น นี่ที่เก็บไว้นะครับ มีเวลาว่าง วัยเกษียณค่อยมานั่งหาตลับใส่นะครับ พระราชสมภพ สมเด็จ นี่นะครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ นี่นะครับ ในหลวงรัชกาลต่างๆนะครับ ประวัติศาสตร์ชาติของเรานะครับ นี่อันนี้ก็ เหลือไม่เยอะเหมือนกัน50 ปีการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็มีทั้งเหรียญ2 บาทด้วย แต่อันนี้เป็นนิกเกิล10 บาทนะครับ อันนี้ก็รีบๆนะครับ ไม่ได้เตรียมถุงมือ ความจริงต้องใส่ถุงมือนะครับ มีอะไรอีก น่าจะยาวแน่เลยครับเพื่อนๆ แต่ว่ายังไงขอให้จบคลิปนี้เลยแล้วกัน เพราะผมจะได้เก็บใส่ลังเลย ไม่ต้องต่อหลายคลิปนะครับ สถาปนา สถาบันอัยการ นี่นะครับ ดูผ่านๆนะครับเพื่อนๆ เพลินๆ ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 5 อันนี้ซ้ำกันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้รู้สึกว่าจะออกไม่นานนะครับ ออมสิน 20 บาทธนาคารออมสิน 2540 โอ้ ตอนแรกคิดว่าไม่นานก็ ประมาณ24 ปีแล้วครับ เหมือนว่าเพิ่งจองไว้ไม่นานนะครับ เหรียญนี้ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆ 20 กว่าปีแล้วเนี่ย เหมือนเหรียญใหม่ๆ วาระใหม่ๆ ที่ออกใหม่ๆ เพื่อนๆ ราคาไม่สูง เพื่อนๆ ก็จองไว้ได้นะครับ นี่นะครับ เหมือนข่าวล่าสุดที่จากกลุ่มนักสะสมช่วงเนี้ย อันนี้คลิปที่ผมทำอยู่คือประมาณวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ประมาณธันวาคม ก่อนสิ้นปี 64 เนี่ยครับ จะมีเหรียญ 20 บาทออกประมาณ 3 วาระนะครับ ที่ผมได้ข่าวจากในกลุ่มนักสะสมนะครับ เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ สำนักงานธนารักษ์แถวๆ ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆนะครับ สอบถามดูว่ามีเหรียญวาระอะไรออกใหม่ๆนะครับ ประมาณ 3 วาระนะครับ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเหรียญใหม่ๆออกมาราคาจองเพื่อนๆก็จองเก็บไว้ได้นะครับ ถ้าสะดวกนะครับ เนี่ยครับ เก็บไปครับ เหรียญใหม่ก็เก็บได้นะครับ ยิ่งนับมันมูลค่ามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ แต่นี่ก็เก็บจนเยอะนะครับ เก็บไปหลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ปี 15 ครบ100 ปีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นี่นะครับ เหรียญส่วนใหญ่จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าใน ที่ผมเข้าใจคือ แบบว่าผลงานหรือว่า แก ท่านพระองค์ทรงรัชกาลที่5ทรงแบบ สร้างอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะนะครับ เนี่ยนะครับก็มีเหรียญให้ระลึกถึงพระองค์อยู่เรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบ้านนี่เดี๋ยวให้ดูเลย มันจะต่างกันเนี่ยครับเขาจะเรียกบ้านเล็กบ้านใหญ่ นี่นะครับ เอาไม่ใช่อันนี้ผิดนะครับอันนี้ผมนึกว่าบ้านใหญ่ ขออภัยครับเดี๋ยวผมหาก่อน หรือว่าเก็บไปแล้ว อ๋อนี่ครับบ้านใหญ่ บ้านใหญ่กับบ้านเล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเป็นเหรียญ2 บาทจะมีราคานะครับ บ้านเล็กกับบ้านใหญ่ผมเคยมีเหรียญ2 บาท เนี่ยบ้านเล็กบ้านใหญ่อย่างละถุงนึงอ่ะ2 บาทนะครับไม่ใช่10 บาทที่ผมเคยมีผมขายไป2 เหรียญ200นะครับ ถ้าเป็นคู่แต่ว่าเป็น2 บาทนะครับที่ผมอันนี้ที่ผมให้ดูคือ10 บาทนี่บ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านเล็กก็100 ปี100 ปีกรมสารบัญชีนะครับ ก็เป็นบัญชีกลางนั่นแหละครับ แล้วอันนี้ก็บ้านใหญ่ก็เป็น100 ปีศิริราชแพทย์พยากรณ์นะครับนี่นะครับร9ร5นะครับ นี่ครับก็ร9ร5นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆเหรียญแบบ มันน่าเก็บให้ครบชุดนะครับถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจะเก็บให้ครบชุดนะครับมันเป็น บอกเล่าเรื่องราวหลายๆอย่างได้นะครับเหรียญ อันนี้บ้านเล็กเก็บใส่ถุงเดียวกัน มันเยอะครับเหรียญถ้าโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมค่อยรื้อลังอื่นมานะครับอันนี้ขอ อันนี้ก่อนนะครับนี่ก็ การรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับอันนี้เป็น20 บาท น่าจะ ไม่ทันแน่เลย นี่อันนี้ก็สวยนะครับด้านหลังเป็นพญานาค นี่ครับอันนี้ก็มีหลายเหรียญเหมือนกัน ครบ100 ปีศิริราชพยาบาลนะครับ26 เมษายน 2531 โอ้30 กว่าปีแล้วนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ นี่ครับอันนี้ก็คือที่เก็บไว้นะครับ มา เปิดกรุแล้วกันเรียกว่าเปิดกรุรีวิว นี่อันนี้ที่ใส่เมาส์ไว้นะครับ จะดูเป็นกล่องทันหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับนี่ที่ใส่เมาส์นะครับ ก็หลายๆวาระนะครับ เก็บ ตัวนี้ก็ สวยนะครับอันนี้วาระอะไรเนี่ย จืดจืดจืดโอ้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ Asian Development ธนาคารหรือเปล่าครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้รู้ทุกวาระนะครับเพื่อนๆ มารีวิว อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะครับ หลายๆวาระนะครับ ก็รวมๆอยู่ ก็ไม่น่าจะครบนะครับ นี่มีกรมธนารักษ์ ส่วนใหญ่จะเป็น10 บาทนะครับ โอ้ยต้องมี EP 3อีกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอ คร่าวๆก่อนนะครับ ผมจะได้เก็บเข้าลังนะครับ เผื่อจะได้รื้อลังอื่นในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวลังนี้ขอเก็บก่อน อันนี้ พระราชสมภพพระมหาชนกนะครับ กล้องสั่น นี่ครับ นี่ก็10 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ปี ออกเมื่อปี 2535 นะครับ โอ้อันนี้น่าจะมีราคานะครับ วาระนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับ จุฬาลงกรณ์ นะครับ ปี 32 แต่ว่าเหลือไม่เยอะ ถ้าเหรียญมีราคาน่าจะเหลือไม่เยอะครับ อันนี้ 30 ปีองค์การ พุทธสัมพันธ์นี่นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ50 บาท รู้สึกว่าตอนออกจากกรมธนารักษ์ ไม่แน่ใจว่า 1,500 หรือ 1,000 นะครับ แต่นี่เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะเกิน50 บาทนะครับ ต่อเหรียญ เหรียญพวกนี้ผมยังไม่ค่อยได้ประกาศรับซื้อนะครับ เพราะว่าผมก็มีเก็บไว้เยอะอยู่นะครับ ผมจะไปเน้น รับซื้อพวกเหรียญหมุนเวียน นะครับ ที่ผมเคยแจ้งไป 20 บาท นี่นะครับ น่าจะ6รอบ ใช่ไหม20 บาทเอา6รอบนะครับ6รอบรัชกาลที่9นะครับ พระชนมายุ พรรษานะครับ6รอบ นะครับ มีอะไรอีกกระทรวงยุติธรรม นี่นะครับ ก็เป็นรัชกาลที่9กับรัชกาลที่5นะครับกระทรวงยุติธรรม ออกปี35 35ออกเหรียญ ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าความคิดของผมอะพวกเหรียญที่ระลึกพวกนี้มันจะไปกระจุกอยู่แถวแถวกับ กรุงเทพและปริมณฑลเยอะนะครับ ตัวต่างจังหวัด จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับที่ผมสังเกตนะครับที่ผมติดตามดูตามพ่อค้ารายใหญ่ๆใน Facebook อะไรในกลุ่มเนี่ยเขาจะหาเหรียญได้เยอะมากนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมว่าน่าจะ ช่วงนั้นเหรียญออกแล้วก็น่าจะกระจุกอยู่ส่วนกลางซะเยอะนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมติดตามดูทางภาคใต้ก็สงขลาก็เยอะนะครับเหรียญ นะครับ ผมก็ซื้อจากสงขลาเยอะเหมือนกัน นะครับ อันนี้เหรียญ10 บาท 60นะครับ60 พรรษา เดี๋ยวนะครับอันนี้ที่ดูแล้วจะได้เก็บ ใส่ลังเลยนะครับ จะถึง20 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับขอไม่เกิน20 นาทีแล้วกันนะครับคลิปนี้60 ปีกรมธนารักษ์ นี่นะครับ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือไม่เยอะนี่เดี๋ยวจะแยกไว้ก่อนนะครับถ้าเหลือไม่เยอะนี่น่าจะมีราคานะครับ ไม่รู้เสียงเบาไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น รัชกาลที่7นะครับกับรัชกาลที่9นะครับ แต่ละเหรียญรายละเอียดจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆน่าเก็บสะสมนะครับ สมเด็จพระเทพ รางวัลแม็กไซไซ นี่นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ออกปีไหนเนี่ย ปี38นะครับ นี่นะครับก็มีอยู่พอสมควรนะครับ มีอะไรอีกธรรมศาสตร์ มันก็มีเยอะนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเอาออกมาหมดเอามาเป็นตัวอย่างให้ดู10 บาทอันนี้ออกปี37นะครับ นี่นะครับ60 ปีธรรมศาสตร์ นี่อะไร50 90 พรรษา พระบรมราชินี อ๋ออันนี้สมเด็จย่านะครับ อ๋อแสดงว่าผมมีเยอะแน่เลยตัวนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับบางทีซื้อเก็บไว้นะครับเพราะเมื่อกี้ก็เคยเมื่อกี้เอาให้ดูไปแล้วถุงหนึ่งถุงเล็กๆอันนี้ถุงเกือบเต็มครับ สภากาชาด สภากาชาด อ๋อนี่นะครับสภากาชาด ออกปี39นะครับ100ปีการ พยาบาลไทยนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จ พระศรี พัชรินทรานะครับ พระบรมราชินีนาถ นะครับ ต้องศึกษากันนะครับ เหรียญ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้ละใกล้ละ ขอกองนี้แล้วกันเนี่ยครับเหลือไม่เยอะละ เสมอเท่ารอสี่ นี่นะครับ เขาเรียกสมะมหาราชหรืออะไรเนี่ยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ขอสปีดหน่อยนะครับ นี่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ ไม่ชัด ไม่ชัดต้องเอาออกมาดู ถุงนี้อ๋อเอ้ยแต่มันมีอันนี้อยู่ด้วยน่าจะใส่ถุงผิดนะครับ อันนี้สถาบันวิจัยข้าวนะครับเหรียญ10 บาท2สีก็มีนะครับวาระนี้ สถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ20 บาทปี39แสดงว่าตัวติดราคาสูงผมแยกออกไปแล้วนะครับ เหมือนที่บอกไปเหรียญหอสมุด นะครับอันนี้ก็ สิ่งแวดล้อมอาเซียน นี่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับกับพระบาทสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับตอนนี้ ในหลวงกับราชินี10 บาท ถุงมันเก่าๆดูสิเป็นอะไร อ๋อนี่นะครับอันนี้เกือบเต็มถุงนะครับ10 บาทอันนี้ นี่นะครับ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเต็มถุงนะครับน่าจะเอาออกไปไม่กี่เหรียญ สุขภาพดีทั่วหน้า นี่สมเด็จย่านะครับ นี่นะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับที่เป็นถุง นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ หมดแล้วเป็นถุงอันนี้นี่มีอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันคลิปต่อไปนะครับขอผมหารายละเอียดก่อนตัวนี้นะครับน่าจะเป็น EP ต่อไปนะครับ นี่นะครับพวกเหรียญพวกเนี้ยผม ไม่เป็นเลยนะครับนี่นะครับ พวกเหรียญพวกเนี้ย นี่จะแยกไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลนิดนึงว่าปีไหนที่มันเผื่อเจอตัวติดหายากนะครับนี่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ รีวิวเหรียญนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเก็บ ค่อยเก็บใส่กล่องแล้วกัน นี่นะครับ กับชุดนี้นะครับ รีวิวไป นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ Saranrom Coin Channel นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ